เหลืออยู่สองสามหน่วยอยู่บักพริกมันบ่ทันแหลกเนี่ย
ตอนร้อน
โอ้ย
หอม ลูกโดดมีเทิงสุกเทิงดิบ
โอ้ เป็นตาแซ่บเบิ่งดู โอ้ย พี่น้องหอมคักหอมแหน่พู้น หอม
โอเคแล้วแซ่บแล้วต้นหอมลงไปเด้อบัดนี้โอ้ยสิบ่หลายสิมีตู้ รายการเฮา
ร้อนแล้วร้อน หอมคักหอมแน่
อ๋อมันสิปานใดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านนาครับ มื้อนี้ก็ยังดีอยู่ฝนตกถือว่าก็ตกสมผลสมควรแหน่ก็พอได้ซุ่มเย็นเข้าถึงโน่นก็ ก็ฮู้ๆสิได้ซื่นครับเพราะว่าโอ้หลายมื้อแล้วห้ามเดือนแล้วฝน ห่วยบ่ถึงห้ามเดือนหรอกว่า ตกวางอาทิตย์ที่แล้วพุ่นเนาะประมาณนี้มื้อนี้ก็ตกมาก็ถือว่าซุ่มเย็นมีแนวใส่สวย มีหนูตัวใหญ่ๆสองตัวใหญ่ๆนะครับนี่ ผ่านกาไปจัดมาให้ตัดโคก ก็ได้อยู่ประมาณห้าหกตัวก็เลยพอหน่อยซอยเดิมไป สองสามตัวทั้งตัวน้อยตัวใหญ่แล้วเนาะก็เลยว่า สิคั่ว วัตถุดิบครับนี่ พริกหอมแดง พริกสดพริกแห้ง ตะไคร้กับใบกะเพรา หั่นนี่ก่อนให้แม่ตู้ ตำ แม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ก็สิออกมาก้นแล้วอยู่แล้วว่า แม่น้องไผ่ก็แม่น้องไอ้กันฝนตกจั่งซี้สิมาบ่บุญเหรอ โทรศัพท์ก็บ่กล้าโทรเด้ย้านฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง หั่นตะไคร้ก่อนอันดับแรกของปลาก็ต้องเฮ็ดสีรสจัดๆเคียงถึงเคียงเน้นๆพวกตะไคร้พวก กระเทียมประมาณนี้แหละ
ตำเครื่องปรุงเด้อบัดนี้
พริก กระเทียมลงไป ใส่สีจิตจัดจิตจัดมันจะ เข้มข้นของปลานี่ ใส่เกลือลงจักหน่อย มาตำข้าว
มันแดกสิวัยรุ่น
บอกว่าสิมันหมุน เหลืออยู่สองสามหน่วยอยู่บักพริกมันบ่ทันแหลกเนี่ยเนี่ย ส่วน
วัดใส่แดกนะ
เอาไปก่อนเดี๋ยวสับหนูก่อน
อ๋อ หนูลงไปมันเป็นตอนร้อนๆ
โอ้ย หนูยังมันเสืออยู่ไหมตู้
อืมมันปานหมูเลยเนาะเจ้าว่าบ่หนังคือหนังหมูเลย
แม่นแม่นแม่น
เอาเคียงปรุงเคียงแต่งลง
ข่อยว่างไปอยู่ไหนอยู่
เอาวางหั่นล่ะ
<laughs> ยางวนอยู่ ฝนตกลิ้นแสงแสะแสงแสะอยู่
ปรุงเลยแม่น
ตำตัวแม่นสิปรุงเลยหรือไม่ถูก เดี๋ยวนี่ใส่ข้าวกันเถอะ ดูดหัวหอม
เอาลูกลูกโดดแล้วก็หัวหอม ลูกโดดมีเทิงสุกเทิงดิบ
แม่น เดี๋ยวครับเดี๋ยวบาดกัน
เอาอั่นหัวต้นหอมใส่นำติ
แม่นเพราะว่าคันหัวหอมอ่อนตัวก็แสดงว่าได้การ
อืม ใบมันจะใส่ทีหลังแม่นบ่
แม่น ขึ้นแต่
ค้างแล้วเด้อบัดนี้
มันบ่แม่นมันอันนั้นบ่
ไฟ กำลังลุกฮ่อมๆขึ้น มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะฝนรินไฟมันก็บ่โฮงปานใดล่ะ ค้างไปก็สิโฮงไปล่ะ
ปรุงไว้พร้อมเลย มันสิได้เข้าพริกเข้าเกลือ
ไคตั่วฝนเอื้อนให้พอได้ละ
แม่นอยู่
นั่นลม ใช้ถ่านมันก็ต้องใจเย็นเย็นถ้ามันโฮงแล้วมันก็จั่งฟดลวงลวงเลย
อีกนิดน้อยกันนะเพราะว่าใส่เกียร์ไปแน่แล้ว
ผงชูรสบ่ใส่แล้วบ่
บ่ชูรสทั้งใส่ นี่แหละที่เด็ดนี่
น้ำปลาจั่งใส่ทีหลัง
แม่นแม่นไปแม่นเอาไว้ก็ออกมาดอกจักหน่อย
อืมแม่ตู้ลืมน้ำปลาก็เลยบ่ได้เอา โทรให้แม่น้องไผ่เอาออกมานำอยู่
เอา
ใส่ผงชูรสใส่สองอย่างไว้ก่อน
แถมน้อยก็เป็นแต่ละเท่า มันสิได้เข้าพริกเข้าเกลือ
คั่วไปเรื่อยๆจนว่ามัน
แหมพุ่นแล้ว
แหม
หม้อขอบหม้อเลี้ยงเอ้อเฮ้อพุ่นแล้ว
บรรยากาศดีอยู่เดะฝนตกรินเนาะจะว่าบ่ สิได้เย็น ยามมื้อแลง
เออหมูเลี้ยงกัด
ก็สิบ่ได้อ้าวได้ร้อนได้อ้าวมื้อใดฝนบ่ตก รอบค่ำคราวแลงหกโมงถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้ก็โดนแล้วเด้เป็นอาทิตย์พุ่นไปลืมข้าวตัวว่าแต่เป็นเดือนมันนะเป็นอาทิตย์แล้วฝนบ่ตกนั่น
มันก็รินเรื่อยอยู่รินเรื่อยแต่ว่าก็บ่ตกแรงเนาะ
มันก็สิเริ่มตก บ่พอสิซุ่มเรื่องจังมื้อนี้ก็โอเคอยู่มื้อนี้ถือว่าใครอยู่
แต่มื้อนี้ก็ซุ่มลงหลายเติบอยู่พอ
แม่น
ข้าวน้ำก็สิได้ ซื่นคืนอยู่
มันสิได้เหลียวหน้ากันมีแรงคิงหลายเติบอยู่นั่นล่ะ
เอาให้วัยรุ่นคั่วก่อนเด้อคั่วไปเรื่อยๆก่อน อาหารที่เลาถนัดอะคั่วหนู ให้เลาเป็นผู้เฮ็ด กำลังฟดแหน่ดอกวัยรุ่น
แม่น
เอาคั่วไปเรื่อยๆมันคือตอนไก่แต่มันจวดๆแท้
ไฟกำลังเริ่ม อืม โลกิเลนแล้วเมตุ
นี่กำลังฟดแล้วเดะบัดนี้
อืม
ใส่ถ่านคันฟดนี่ลวงๆๆๆขึ้นเลยเดะ
ข้าวเดียวเสร็จแล้ว
เอาคั่วไปเรื่อยๆแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่กำลังมา ได้น้ำปลามานำอยู่ติคือ
ตก ฝนตก
ได้น้ำปลามานำบ่
เอา
นี่จ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เฮาก็บ่ได้น้ำปลา อะไรตำปลาแดกตินี่จ้าแม่น้องไอ้จ้ะ
เอา แต่อยากหัวแต่
ก็ว่าให้เอาน้ำปลามา
ปลาแดกเฮาก็ได้ดอกตำใส่บักหุ่ง
อ๋อเกลือใส่แทนก็ได้
ตำใส่บักหุ่ง
แก่
นะ
ได้อาหารในกาแฟพร้อมพี่
แล้วเด้
อ๋ออ๋อไป
น้องดูได้หยังกินลุงรุ่น
นี่แล้วคั่วหนู
บาด
สองตัวใหญ่ๆ
มาตรงเวลาเปะตัวคันเฮาเนาะ
แม่นแม่น
ใกล้แล้วแล้วตัวนี้
ฝนตกก็สิโทรเอิ้นแต่เว้นอยู่
ปาดไผได้มาหนูนี่
เอาน้ำพันกาพันกาบอกพันกาหามาเนี่ย
ติ ว่าแม่นกาแฟ
อยากกิน รสชาติจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดสินี่ก็เลยสั่งเหล้ามาให้
เออ ปาดเนื้อมันหลายคักตัวนี้
เดี๋ยวหาฝาหม้อมาปิดข้าวกัน
อื เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องหอมห่วยห่วยอยู่
หอมห่วยๆอยู่
ได้ถือกินข้าวฮอดในบ้านได้ถือกินคั่วหนูพากันออกมาเลย
<laughs>
<laughs> เปิดมันก็ได้ลุงนุ่นโอ้เป็นตาแซ่บเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องหอมคักหอมแน่พุ่น
เนื้อมันกำลังแข็งเข้าหากัน
เข้าเครื่องแล้ว ป๊าด
อีกเล็กน้อยพอดีเลยน้ำน้ำเคยเคยแห้งก้นหม้อแล้วนี่
เติมอีกบ่นี่
เติมอยู่
นี่เอามาซ้ำนี่
น้อยนี่แหละให้มันแห้งกำข้ามก่อน
ใส่ผักบ่นี่ลุงนุ่น
โอ้ ฮะ
ใส่ผักนำบ่นี่
นี่ผักแหน่อยู่บ่หลายมื้อนี่
อืม
เนื้อเน้นๆเลยมื้อนี้
เนื้อนิ่มๆหอมคักพี่น้องเอ้ย จะแซ่บคักพี่น้อง
ติดอีกน้อยเดียวกันอาจารย์ ลงมาแน่ๆใส่
น้ำล้างครก
อึบ
อืม เติมลงไป
ก็เติมลงไปอีกน้ำ
ป๊า ดเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม
หมกนี่พอดีมับเลยแบบนี้
อืม
ฟังแต่เสียง
เอา เปิดมันกันนะลุง
โอ้ยคักแท้เนาะ
อืม
น้ำแดงองตรงพี่น้องเอ้ย
หอมตัวทงหน้าเลยพี่น้องเอ้ยคั่วหนู แซ่บเลยลุง
ซีมดู
เนี่ย อ๋อเป็นแซ่บคักเลย ยังไงนัวไป
โอเคแล้วแซ่บแล้วเพราะว่า ไม่ได้ใส่น้ำปลาเพราะว่าใส่เกียร์ไปแล้วกับน้ำปลาแดก
อืม
ทานแซ่บอยู่
เอาผ่านกับผ่านตัวได้ยังนั่น
แซ่บ ผักใส่
เออใส่หมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว บัวบัวบัวอีพี่น้อง
อ่ะบานเดี๋ยว เอาพ่อปลาต้นหอมลงไปเดี๋ยวบัดนี้
แซ่บ คือไทย
อืม
นี่แหละที่เด็ด
ที่เด็ด
อ๋อ คือเฮา
เอาผักใส่ลงเดี๋ยวปรุงเลย โอ้สิบหลายถึงมีตู้
ไม่ใส่หมดก็ได้อืมหลายโพด
ใส่ใส่กันเนาะ ผมชิมลำ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
พักอยู่ผลห้า ในการท้อง
ได้ต้นต้นพักนิดจังหน่อย
โอ้หอม เอาละผักยุบแล้วผักยุบแล้วมันเสียขมผู้บ่มาขมก็สิแม่น
อันเฮาไปนี่ โป่ง
หูหมอสิบ่หลีซะติหูกระทะเฮา
เอาเอาเอาไก่ก็ได้พี่น้อง
ไปก็ได้
ทางนี้แม่น้องไฟตำบักหุ่งจ้ะ
ตำบักหุ่ง ปลาแดกลงไป
บรรยากาศฝนตกจ้ะมื้อนี้ ฝน ฝนมาแล้ว
ฝนตก ก็ซุ่มอยู่
แต่ว่าน้ำบ่ทันหลายเนาะ
แม่น
ของเฮา เป็นตาได้กินบ่ปีนี้พี่น้อง
จักหญ้าก็เต็มข้าวก็จักเป็นจั่งใด ใหม่ใหม่ก็ทรงงามคักงามแหน่
ฝนบ่มาพี่น้องปีนี้ ตำซั่ว
ตำซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้ะ
กินกับผักกาดนี่พอ บ่ได้ดูแลมันก็งามอยู่เด้เนาะ
งามต้นใหญ่
<laughs> บ่ได้ดูแลหลายมื้อมันขึ้นคราวเดียวงาม เต็มอยู่ อือตำซั่วพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บคักแท้นี่ กวนกินกับผักกาดซะแล้วเนาะอื้อแต่แซ่บคักเอาเราลืมผักเกษตรตัวล่ะ
ปลาห้อยจ้ะ
ถั่วโรยลงไป เอ้า แต่แซ่บคัก
ไม่ตูฟังมาหน่อย
มาเด้อ
คั่วหนูจ้ะทางนี้ คั่วหนูร้อนๆ โอ้ยส่ำกันกับเราอ่อมไก่โลดเนาะ
แม่น
พี่น้องโอ้ย
โอ
หอม้คักหอมแน่
เอาสำนีกับปันไดพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ
มามา นำกันเฮา
หอมคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะกินคั่วหนูนำกัน เด้อพี่น้องกินคั่วหนูแซ่บๆนำกันโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก กินกับตำซั่วแม่น้องไผ่ เผ็ดๆนี่ ผักกาดหินซะแล้วเนาะ ซิมมันกันน่ะแม่น้องไผ่นี่เป็นตาแซ่บคักแท้
ซิมมันนะพี่น้องปานหนังอันหมูอะโลด
อืมตัวใหญ่คักติเนาะ
อืม อืม ปานหนังหมูสามชั้น
เป็นจั่งใด
อืม เนื้อนุ่มเปื่อยพอดี
ยำกรุบๆดิ
แซ่บจ้ะ
ท้องห้องจ่อๆ
เด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ
กินคั่วหนูนำกัน
ต้มน้ำหนูอยู่
หนังมันแซ่บแซ่บนุ่มๆ
แม่น
อืม
ผมลำพอดีพอดี
ปลาทูกินตำบักหุ่งกินนี่นะ กินข้าวกับบักถั่วก็แซ่บเลย
ข้าวกับบักถั่วดิน
อืม
ตำซั่วติ ผักกาด
มันนี้เปลี่ยนจากผัก
ผักกาดที่พอนี่
กระเดามาเป็นผักไส้ น้ำวันไหม
ขมคือเก่า
อืม
ผมลำลำติไปยัง
นั่น
ของ
กับผักกาดนี่กรอบดี
หนูมันดีตัว
ผักกาดหิน
แตะกี้บ้านเฮาโสกันว่า หนูยามหน้าฝนมันบ่กินมันว่ามันบ่มันพุ่นน่ะ สองตัวนี้ก็ถือว่ามันอยู่เอาไอ้หมู่ผู้น้อยไปก็มันอยู่เด้
เนาะ แซ่บ
คือตอนไก่เนาะคนรู้ทีนี้
ยำเลยบ่ได้ได้ดูมันแข็ง
งามบ่น้อทางบ้าน หมู่เพิ่นเนาะทางบ้านพี่น้อง เขา ถามเรื่องข้าวพี่น้อง เป็นจั่งใดว่าทางใดงามแน่น้อจ้ะ เว้าให้ฟังแหน่
ทาง ทางข่อยก็มีแต่หญ้าล่ะแม่น้องไอ้ว่าคือ คือกันกับหมู่เจ้าล่ะสิว่าตัว
ทางนี้ก็จะมา
ทางเมืองเลยก็บ่งาม
เนี่ย
ตอนแม่น้องไผมา ข้าวเพิ่น อั่น ห่างห่างเนาะ อยู่ข้างข้างบ้าน <laughs> แดงจ๋อยว้อยอยู่
ทางไหนงามแน่เนาะ ทางนี้ก็จะมาเป็นจั่งซี้
ห้องของน่ะล้วนบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่มีหญ้า แต่ว่า เพิ่นหว่านห่างห่าง แดงแดง
อืม
หรือว่าถูกน้ำแล้วมันสิขึ้น
เพิ่นทันได้ใส่ปุ๋ยติ
จัก
ทันได้ถูกปุ๋ย
ตับมันเป็นหยังล่ะ เอามันเป็น
กินอยู่
อืม
เออ
ปีนี้ทันได้ก้องปลาจักเที่ยเดะเนาะ
แม่น น้ำบ่ตื้นบ่อั่นไหล ตอนย้อน มื้อนั้นข่อยได้กุ้งมาบักหลายอยู่
บ่ทันล้น
กุ้งใส่ๆแต่หัวหัวปีซะก่อน
จะเริ่มพะเริ่มลมหนาวเนาะ ลมวีวี คือสิเข้าหน้าหนาวนี่
เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง สิได้เกี่ยวบ่ข้าวเรา ใช้มือหยิบ
เดี๋ยวบ่ได้ไปกินน้ำโชคเจริญบ่เฮา <laughs> จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาเด้อครับที่ติดตาม ที่ชมอิสานบ้านดงน้อยก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแลงแซ่บๆแคล้วคลาดปลอดภัยไปหน้ามาหลังก็ดีเอาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า